เจเคโนสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ขอแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่กว้างๆเลยค่ะทุกท่าน ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยเลยนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ราคา 1,590,000 บาทค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ รีโนเวทใหม่ค่ะ รีโนเวทไว้ใหม่นะคะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติ น่าอยู่มากๆ ไม่วุ่นวายค่ะ ราคาก็น่ารักนะคะ เพียงท่านที่สนใจนะคะ มีเงินเดือนเริ่มต้นที่ 14,000 บาท ก็สามารถกู้ได้ผ่อนได้สบายๆแล้วค่ะ แปลงนี้อยู่ที่บ้านหนองยาง หนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ พื้นที่ขนาด 100 ตารางวานะคะ ราคา 1,590,000 บาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีบริการฟรีทำเรื่องยื่นกู้ให้แบบครบทุกขั้นตอนค่ะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ปรึกษาเพิ่มเติมและนัดหมายเข้าชมพื้นที่ ติดต่อทักได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ แปลงนี้นะคะบ้านพร้อมอยู่ค่ะ ผู้ขาย TK Property นะคะ สนใจนัดชมติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เจเคโนะเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ